เอา มันนี้ เออให้ยายให้ยายไปกวดทางในได้ไหมเนี่ย สองคนเขาสวน สามคนไปกวดทางใน
ไม่ได้เข็นรถมา
เข็นรถมาจ้า
จะเอาไปเข็นแล้วก็เดินมา
เออ รถมันก็ต้องไปด้วยสิจ้า ยายแล้วก็ลืมโอ้เมื่อวานนี้ยายไปตลาดไปซื้อกบยายพร
ไม่ไร
ซื้อกบ สามตัว
มีขายเหรออ๋ออ๋อตลาดพอเพียง
มี ใช่ สามตัวเบลอ <laughs> สามตัวนี่น่าจะกินประมาณสามอาทิตย์ ตัวใหญ่มากเลยนะ
โล โลโลแปดสิบโลหกสิบ
ไม่รู้สามตัวนั่นร้อย เก้าห้า
อุ้ยทำไมแพงจัง
ไม่รู้เหมือนกัน แพงมาก ผมบอกซื้อกบซื้อไอ้พวกเนื้อดีกว่า
ใช่
ซื้อหมูมานี่ดีกว่านะ ตัวใหญ่มันมันแข็ง
ใช่